โต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผู้ชมก็ถือว่าเป็นการ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งของกองหลัง ร่างสูงใหญ่เลยนะฮะของดีเลยกองหลังคนไทยเลยนะฮะที่มาอยู่กับเชียงใหม่ FC ในปีนี้นะครับ ก็ถ้าย้อนเวลาไปตอนนั้นหลายคนอาจจะ หลงลืมกันไปบ้าง
ครับ
นะฮะ 2019 ฮะวัชรินทร์ เนื่องพระแก้วเคยอยู่กับเชียงใหม่ FC มาก่อน
ครับใช่ครับ
วันนี้ก็ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการครับ ตอนนั้นเมื่อ 2-3 ปีก่อน
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นปีประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ FC ได้เล่นไทยลีกวัชรินทร์ เนื่องพระแก้วถูกประกาศให้เป็นหนึ่งในขุนพลชุดนั้นด้วย
ครับใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าโอ้โห อยู่บนเตียงรักษานานกว่าในสนามอีกเป็นยังไงตอนนั้นถ้าย้อนไปเนี่ย
ก็ ใช่ ย้อนไปกลับไปก็คือผมมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าตั้งแต่ปลายฤดูกาล 2018 ครับแล้วก็พอเข้าการ
อืม
รับการรักษาที่เชียงใหม่เนี่ยครับ
อืม อืม
ก็คือพอผ่าเสร็จผมก็กายภาพอยู่ที่เชียงใหม่เลย
ครับ
แล้วก็โอกาสลงเล่นก็คือเราก็ต้องรักษาให้หายก่อนถึงจะมีโอกาสตรงนั้นใช่ไหมครับก็คือส่วนใหญ่ก็รักษาครับ
ครับครับ หายจากการบาดเจ็บแล้วก็ยังไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่ตอนนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตลูกหนังที่ต้อง ย้ายสโมสร
ใช่ครับ
ครับผมเลข2ปีนั้นดูเหมือนว่าจะไปผจญภัยที่ระยอง FC
ใช่ครับไประยอง FC ครับผม
โอ้โห ทีนี้นะฮะกลายเป็นจากที่คนที่ไม่ได้ลงสนามกลายมามีผลงานชัดเจนเลย
ครับใช่ครับก็คือปีนั้น พอเรารักษาหายใช่ไหมครับแล้วเราได้ลงแมตช์แรกก็คือได้รับการติดต่อมาจากโค้ชชูชูศักดิ์ศรีภูมิ
ครับครับ
จากระยอง FC ได้คุยกับทางผู้ใหญ่เชียงใหม่
ครับ
FC ครับว่าผม ขอไปเล่นขอไปหาโอกาสลงเล่นให้ตัวเองอะไรเงี้ยครับก็คือทางผู้ใหญ่เขาก็ตกลงผมก็ได้ย้ายไปที่ระยองครับ
ครับครับ นี่ แล้วคุณผู้ชมที่ดูฮะจากคนที่บาดเจ็บจนแทบไม่ได้เล่นกับพยัคฆ์ล้านนาในปีนั้นแต่พอมาอยู่ระยอง FC กลายเป็นมีส่วนในการพา ม้านิลมังกร
ครับ
เลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกเฉยเลย
ใช่ครับก็คือ
คือชีวิตของเรามันพลิกผันกันขนาดนี้เลย
เหมือนมันเป็นเหมือนฝันนะครับพี่ก็คือเราไปก็คือถามว่าเราหวังไหมก็คือด้วยลำดับตอนนั้นของระยองก็คือมันก็มีลุ้นเลื่อนชั้นนะครับแล้วก็
ครับครับ ใช่ใช่
คือเราก็หวังว่าถ้าเกิดไปเรามีโอกาสได้ลงสนาม มากแบบสร้างผลงานให้ตัวเองก็คือหวังลึกว่าอยากพาทีมเลื่อนชั้นมัน ก็ได้อย่างที่ผมหวังไว้ไงครับครับ
ครับผมโอ้โหดูฮะ แล้วพอพาระยอง FC เลื่อนชั้นปุ๊บเนี่ยก็ได้มีประสบการณ์ใน ไทยลีกอยู่ช่วงหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มาผจญภัยที่สุโขทัย FC
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้จากคนที่เรียกว่าชีวิต ระหกระเหเร่ร่อนนะจากที3มาที2มาที2มาที1 เรียกว่า
ใช่ ใช่
ผ่านมาแทบทุกระดับลีกกับในระยะเวลาเพียงแค่2ปีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ2 ปีครับ
ความแตกต่างครับโต ระหว่างลีกสูงสุดกับลีกพระรองตอนนี้ที่ตัวเองเจอเป็นไงบ้าง
ความแตกต่างคือหนึ่งเลยเรื่องตัวผู้เล่นครับพี่คุณภาพตัวผู้เล่นคือคุณภาพของตัวผู้เล่นต่างชาติแล้วก็ตัวผู้เล่นไทยอะไรเงี้ยครับก็คือทีหนึ่งเนี่ยก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าคือ
ครับ อืมฮึ อืมฮึ
คนไทยนักเตะไทยคือส่วนมากก็คือแบบพวกทีมชาติพวกอะไรเงี้ยครับก็คือคุณภาพเขาแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาแบบนักเตะเกรดเอแล้วครับ
อืม ครับ
ก็คืออย่างทีสองเนี่ยก็คือพอลงมาเล่นทีสองมันก็แตกต่างกันนะครับ
อืม
ครับ
แล้วตอนที่ได้รับการติดต่อจากบอร์ดบริหารเชียงใหม่ FC แน่นอนว่าโตโต้ก็มีความทรงจำที่ดีกับที่นี่
ใช่ครับ
ผมเดาเลยว่าเจ้าตัวคงอยากจะพิสูจน์อีกครั้งอย่างแน่นอนคือตอนนั้นแทบไม่คิดนานเลยบ้างครับ
ใช่ ครับก็คือตอบตกลงเลยครับ ก็คือแบบว่ามาพอได้รับการติดต่อไปผม
ครับ
ก็คือแทบไม่ต้องคิดอะไรผมก็ตอบตกลงครับว่าโอเคครับมาก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเคยอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ครับครับ
เรามาเราก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเงี้ยครับครับ
ครับ นะ พอมาอยู่แล้วอ่ะได้สัมผัสกับทีมแน่นอนแล้วว่า มันแตกต่างจากเมื่อ 2-3 ปีก่อนอย่างแน่นอนครับ
ครับใช่ครับ
ปีนี้ครับสภาพทีมบรรยากาศหลังจากที่ได้สัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือส่วนใหญ่ทีมของณปัจจุบันตอนนี้ครับก็คือส่วนใหญ่มี เป็นพลังหนุ่มครับ
ครับ
ก็คือมีผู้เล่น อายุ19 20 21นี้ครับ
อือฮึ
ประมาณนี้ก็คือ
อือฮึ
แน่นอนก็คือเรื่องความฟิตของน้องๆก็คือมีความฟิตทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนมีทักษะ basic ก็คือเก่งกับทุกคนนะพี่
อืมอืม
ก็คือพร้อมที่จะพัฒนาก็คือผมถ้าเกิดผมมองตัวเองนะย้อนกลับไปถ้าเกิดผมอายุเท่าพวกเขาอะผมยังทำได้ไม่เท่าพวกเขาเลยอย่างเงี้ยครับก็คือเขามีฝีมือทุกคนครับน้องๆครับ
อ่า โอ้ ครับผม คือเราก็ยกเครดิตให้น้องๆที่เรียกว่าเก่งเกินอายุว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับเกินวัยครับ
ทีนี้แต่ดูจากผลงานการลงสนามของโตโต้เลกแรกก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ครับก็มีโอกาสบ้างครับ
คือ รวมแล้วลงไปก็ประมาณ10นัดต้นๆ
ครับ
อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงบ่อยครั้งแต่ก็อย่างน้อยคือได้ลงมาช่วยเกมรับในช่วงครึ่งเวลาหลัง
ครับใช่ครับ
ครับผม มอง ตอนนี้ยังไงบ้างผลงานตรงนี้
ก็สำหรับโอกาสที่ลงสนามสำหรับตัวผมนะผมคิดว่าจะลงกี่นาทีหรือลงกี่แมตช์ก็คือผมก็มองว่ามันเป็นประสบการณ์ของตัวผมอยู่แล้ว
ครับครับ
ก็คือก็ดีใจครับที่ได้แบบ เป็นตัวเลือกแรกๆของโค้ชอะไรเงี้ยครับที่เปลี่ยนลงไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ
ก็พอได้ลงไปผมก็พยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดเงี้ยครับ
นะ
ครับ
คือมืออาชีพว่างั้นเถอะ
ครับประมาณนั้น
ทีนี้ในส่วนของเฉพาะเกมรับนะครับโต
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น พีนาซ่านะเวลโก้โอโม่หรือแม้แต่พี่โทนะฮะ
ครับครับ
ในส่วนของเซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวตรงเนี้ย ความแข็งแกร่งหรือว่าศักยภาพเกมรับเราปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมมองว่าทุกคนมีข้อดีแตกต่างกันไปแล้วพอเอามารวมกันเงี้ยมันกลับกลายเป็น
ครับ อือฮึ
เป็นเกมรับที่ลงตัวเงี้ยครับ
อืม
ก็คือเอาข้อดีของแต่ละคนแต่ละคนมารวมกันมันก็โอเคครับผมก็พยายามมองว่าเอ้ยคนนี้มีข้อดียังไงคนนี้มีข้อดียังไงแบบเพื่อเอามาปรับใช้ในตัวเราเงี้ยครับ
โอ้โหนี่มิกเป็นผลไม้รวมเลยนะ
ครับ ใช่มิกครับ
ทีนี้ได้มองถึงข้อดีของตัวเองเหรอโตโต้
ข้อดีของตัวเองผมคิดว่าจุดแข็งจุดเด่นของผมน่าจะเป็นเรื่องความแข็งแกร่งมั้งครับ
ที่เป็นจุดแข็งของเราคืออะไร อืม
เพราะว่าผมตัวใหญ่อะไรเงี้ยก็คือผม
อืม
มีแบบแรงปะทะเข้าปะทะได้อะไรเงี้ย
อยู่กลางอากาศอะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นครับ
ครับ แล้วสิ่งที่พยายามจะปรับปรุงแก้ไขล่ะ
สิ่งที่
กำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้
ก็คือเรื่อง สำคัญที่สุดคือของผมคือตอนนี้คือผมโฟกัสเรื่องการออกบอลของตัวเองครับก็คือผม ออกบอลไม่ดีเท่าไหร่ก็คือเนี่ยพยายามปรับแก้ตรงนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็
ครับ
เรื่องความมั่นใจแล้วก็การตัดสินใจ
ครับ
ในตัวเองครับ
ทีนี้พูดถึงบรรยากาศในทีมครับโตโต้ แน่นอนว่าทีมพลังวัยหนุ่มนะแล้วก็มีหลายคนที่รุ่นแล้วคราวเดียวกันแล้วก็มีหลายคนที่อายุอ่อนกว่าโตโต้อีก
ครับครับ
แต่ถ้าให้เลือกคนที่สนิทที่สุดในทีมตอนนี้ใครครับ
ถามว่าสนิทที่สุดผม ก็สนิทกับทุกคนนะครับแต่คือที่แบบคุยด้วยแบบอยู่ด้วยมากที่สุดก็มีจ่าโทมีพี่เหลิมมีพี่จุ๊บอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
พี่ภูมิพัฒน์เราต้องเรียกชื่อให้ถูกนะจ่าโทนะชื่อใหม่เนี่ย
ใช่ครับจ่าโทพี่ภูมิพัฒน์ครับ
คุ้นเคยกันดีมั้งเนี่ย
ครับก็คือเคยอยู่ฮอนด้าด้วยกันอย่างพี่เหลิมก็คือผมก็เคยอยู่ศรีเกษด้วยกันเนี่ยครับครับ
โอ้โห ก็คือไม่มีตังค์ก็บอกพี่โทเลยนะยืมคนแรกเลย
ใช่ครับ ยืมได้ครับพี่โทก็จะบอกว่า เดี๋ยวพี่ยืมภรรยาพี่นะ
<laughs> เผาพี่ซะแล้ว ก็ถือว่าได้พอรู้จักกันพอหอมปากหอมคอนะฮะกับกองหลังรูปร่างสูงใหญ่อนาคตไกลนะนี่ ปีนี้ก็เพิ่งจะ20 กว่าอยู่เลย
ครับ
นะ
26ครับ
เห็นไหมก็คือยังเรียกว่าอายุการใช้งานยังเยอะอยู่แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะร่างกายแล้วก็ความสูงลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งของ
ครับ
โตโต้เลยนะครับ
ครับ
ก็จากกันไปครับโตโต้พูดถึง เป้าหมายของทีม
ครับ
ในเลก2นี้ครับกับ พื้นที่เพลย์ออฟซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้ห่างตรงนั้นมากสักเท่าไหร่หนักใจไหมคิดว่าจะไหวหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่ครับ ผมมองว่า การไปพื้นที่เพลย์ออฟเนี่ยก็คือด้วยศักยภาพทีม แล้วก็คุณภาพตัวผู้เล่นในเลก2ที่เสริมเข้ามาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่อง ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมสำหรับทีมเชียงใหม่ FC ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยแต้มเราไม่ได้ห่างมากและ2คือเหลือการแข่งขันอีก10กว่าแมตช์ แล้วก็คือในเลก2เนี่ย เราแข่งในบ้านเยอะก็คือผมมองว่าเราสามารถไปพื้นที่เพลย์ออฟได้แน่นอนครับ
นี่ครับผู้ชม ต้องบอกเลยนะว่าคนคนนี้มีประสบการณ์ในการที่ผ่านทีม ที่เล่นอยู่ในที2แล้วก็เลื่อนชั้นมาแล้วเจ้าตัวเคยทำแบบนี้มาแล้วกับระยอง FC มาก่อน
ครับ
นะฮะก็หวังที่จะทำแบบนั้นได้อีกครั้งหนึ่งกับเชียงใหม่ FC หนทางยังยาวไกลนะไม่มีใครรู้ว่า อนาคตอะไรจะเกิดขึ้นโอกาสในการลงสนามหรือว่าสุดท้ายแล้วผลงานของเชียงใหม่ FC จะเป็นอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อได้ก็คือโตโต้วัชรินทร์ เนื่องพระแก้วคนนี้ มุ่งมั่นเต็มที่ในการที่จะ comeback กลับมาเล่นกับเชียงใหม่ FC เป็นหนที่2ฝากไว้ด้วยกันกับกองหลังคนนี้ครับโตโต้วัชรินทร์เนื่องพระแก้วนะครับ
ครับ
กับ CMFC TV Fear No One สวัสดีครับ
ครับ